จบ ถึงบ้านเฮาแล้ว
นี่แล้วนะ แป๊บเดียว
ตอนนี้กำลังจะพ่นไม้นะคะ โอ้ย ออกหมดแล้ว โอ้ ออกหมดคักค่ะ โอ้ย ฮอดจำหัวเลย
ฮอดเสาไฟฟ้า
เออ ของเฮาเสาไฟฟ้าก็ฮอดหัวพอดีเนาะ โอ้ย ต้นไม้อันอื่นก็ต้องออกเลยนะ เบิ่งบรรยากาศของการจกถนนนะคะ พุ้นน่ะ ฝั่งของบ้านน้าเอ บรรยากาศกำลังจะขยายถนนสี่เลนของบ้านโคกอุดมนะคะ โซนบ้านศรีอุดม บ้านอุดมสุขนะคะ โอ้ ฟ้างามงาม โอ้ บอนสี <laughs> บอนสีบ้านคนอื่น เรากำลังจะออกจากบ้านโคกอุดมแล้วจ้า อันนี้มันขยายมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะนี่ โซนนี้ กำลังจะออกจากหมู่บ้านนะคะ ฝั่งซ้ายมือเฮาเป็นโลตัสน้อยนะคะ โลตัสเอ็กซ์เพรสนะคะ โลตัสเอ็กซ์เพรส ฝั่งขวามือเป็นปั๊ม ปตท. มีเซเว่นใหญ่ด้วย <laughs> มีเซเว่นใหญ่ด้วย ปตท. ปตท. บ้านโคกอุดม สิ้นสุดแล้ว สิ้นสุดบ้านโคกอุดมแล้ว ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย